ฟ้าไทยน้ำมันออกหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดี ครับ
เฮียสวัสดีพี่รังครับ
เฮียสวัสดีพี่ลางสวัสดีครับขับรถดีนะ
ระวังหลงนะ
ระวังหลง
จะทางไม่ดีก็ขับไป
ลองบินดูน้ำมันก่อนนี้ขึ้นลูปขึ้นอะไรดูน้ำมัน
มีสร้อยหน่อย
ไปดูหน่อย
อะไรเนอะ
เมาแล้วเป็นคนเงี้ยปากไม่ดี
แล้วจางเขาไปไหนอะล่ะ
ปากมันแกว่งไปเลย
มันก็ยังมีอาการนิดนึงเนาะ คือมันไม่ไม่ปึ๊กเท่าเจ็ดร้อย
เมื่อวานบ้านพี่ๆนักดนตรีเขาชวนผมไปนอนที่บ้านเมื่อวาน
อ่า
ไม่ได้ไปไกลไหมพี่
ไม่ไกลก็ที่พี่บัลลังก์ไปพักอ่ะเป็น
เอาเหรอ
ขึ้นได้ไหมลูก
อ่าเป็นรีสอร์ทมัน
เออเป็นโฮมสเตย์เนี่ย
รีสอร์ท
ฮะ
เออ เป็นรีสอร์ท
ที่อาจารย์ที่
อ่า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 
ไม่บินพี่นกขายน้ำมันเหรอ
เก่าที่หมายแต่ละท่านเนี่ย
แต่ละท่านแต่ละท่าน
ยอมยอมเลยพี่แบบใช่เลย